พี่แม่
น้องเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
พี่มาแล้ว แต่เล่นมาพี่อยากลองเปล่า ทำไมหนูให้ลองกับมาเลย
เห็นเด็กเซ็กซี่ขนาดนี้
เอาตุ๊กตาไปสองตัว มาดูก่อนพี่มาดูก่อนได้จ้า
น้องคนนั้นมาแล้วน้องชุดสวนน่ารัก
ว่าพี่เลย
มีเพื่อนน้อง
ว่าไงพี่ตัวเล็กได้นะสวยตัวใหญ่จะได้ ว่าไง
อุ้ยกูเขินน้องที่เซ็กซี่
ว่าไง
พาน้องไม่อยากได้
มึงอยากใส่ไหมล่ะกูจะซื้อให้
อาจจะจำนิด๊นึงนะผมนะเรียบร้อย
โอ ยไปแล้ว
ไอ้ ไม่กลัว
พี่ใช่เลยเป็นแต่ว่าเดี๋ยวจะสีขอบาย
ไม่กลัวเลยนิดเดียว เข้ากันเลยพี่ เอาดูก่อนนะพี่แต่ตัวใหญ่เลยจ้ะเลือกไปเลยเยอะนิดนึง
นางมั่นใจแล้วนางก็
พี่หัวแบบนี้เลือกได้เลย
ยืนนิ่งมาก
สู้ผมไหม
ยืนนิ่งมาก
แบบนี้ก็เอาไปเลยพี่หนึ่งตัว
น่ารักลงเหรอ
พี่จะเล่นมา ดูมา
มักสาวสุดเซ็กซี่เลย
ถ้าผมตายไปแล้วก็ตกลงก็ได้ ตายไงก็ได้เนี่ยเงียบไปได้ แค่นี้เอาไปหนึ่งตัว แค่นี้เอาไปหนึ่งตัว
คือแบบถ้าน้องข้างหลังนี่ดับไปหมดเลย
เอาดูที่ดูที่ดูที่แล้ว
น้องแบบ
เงียบไป
ชอบผมน้องกับย่างไก่เลย
แค่นี้เอาไปหนึ่งตัวเอาที่เงียบไป แค่นี้เอาไปสองตัว
ดูน้องนิ่งมากพวกหนูทำได้ไหม
ตรงนี้ทำตอนเล่นตัวใหญ่จ้ะ
น้องนิ่งมาก นิ่งแบบโอ้โห
ไปเล่นมา เอารับพี่